ส่องความน่ารักน้องพอลลี่ในวัย 5 ขวบ หายจากวงการบันเทิงมานานหลายปีสำหรับนางเอกชื่อดัง ตุ๊กตาอินทิราแดงจำรูญ เริ่มเข้าวงการด้วยการแสดงละครเรื่อง ปูลม และเริ่มโด่งดังจากเรื่องพระจันทร์ลายกระต่าย และบทร้ายจากละครเรื่องอาญารัก โดยรับบทเป็นทานตะวัน ต่อมาได้เป็นพิธีกรรายการดัง น่ารักน่ารู้ และเป็นดีเจคลื่นวิทยุ ก่อนจะหายหน้าไปจากวงการบันเทิงหลายปี สำหรับตุ๊กตาอินทิราแดงจำรูญ สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีจากคณะศิลปกรรมศาสตร์ เกียรตินิยมอันดับ1เหรียญทอง คะแนนเกรดเฉลี่ยอยู่ที่ 3.61 จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ด้านชีวิตส่วนตัวเข้าพิธีวิวาห์ไปเมื่อธันวาคมปี 2559 กับแฟนหนุ่มนอกวงการ ทายาทอสังหาริมทรัพย์ชื่อดัง กลุ่มพรีเมียมเพลส ตอนนี้เธอมีทายาทตัวน้อยชื่อน้องพอลลี่พอลลิตา มงคลเจริญศรี ซึ่งในปัจจุบันสาวน้อยคนนี้โตขึ้นเยอะเลยทีเดียว แถมหน้าตายังถอดแบบคุณแม่ เรียกได้ว่าฉายแววนางเอกตั้งแต่เด็กๆเลยทีเดียว หากใครติดตามอินสตาแกรมของสาวตุ๊กตาแล้วก็จะพบว่าคุณแม่คอยอัปเดตรูปภาพในโมเมนต์ต่างๆ ที่เรียกได้ว่าเห็นแล้วอบอุ่นหัวใจสุดๆ รอยยิ้มอันสดใสของหนูน้อยพอลลี่ ใครเห็นก็เป็นต้องตกหลุมรักอย่างแน่นอนค่ะ